สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับทำเองอร่อยจัง วันนี้แอดมีทุเรียนมาฝากกันอีกแล้วค่ะ วันนี้เป็นคิวของทุเรียนหมอนทองทรายขาวนะคะ หมอนทองทรายขาว เป็นทุเรียนที่ปลูกที่ตำบลทรายขาว จังหวัดปัตตานีนะคะ ปลูกแถบเทือกเขาสันกาลาคีรีค่ะ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เพราะมีอากาศที่เหมาะสม ความสมบูรณ์ของแร่ธาตุในดินแถบบริเวณเชิงเขา และแหล่งน้ำธรรมชาตินะคะ ทุเรียนจึงมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองแกะทุเรียนกันนะคะ วิธีแกะทุเรียนก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ใช้ไม้เคาะทุเรียนนะคะ เคาะทุเรียนถ้ามีเสียงดังปุกปุกโปร่งๆ ก็คือแกะได้แล้วค่ะ เราก็ใช้มีดนะคะ ผ่าทุเรียนแยกออกมาเป็นพูๆเลยค่ะ หนึ่งลูกมีกี่พูก็แยกออกมาให้หมดนะคะ เราจะได้แกะเนื้อง่ายค่ะ หลังจากที่เราแยกทุเรียนออกมาเป็นพูๆเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาผ่าดูเนื้อข้างในกันค่ะ ใช้มีดนะคะ กรีดบนหลังพูทุเรียนค่ะ เขาจะมีร่องพูอยู่ ค่อยๆกรีดนะคะ ระวังอย่าให้โดนเนื้อค่ะ เพราะทุเรียนหมอนทองทรายขาวเขาจะเปลือกบางมากเลยค่ะ นี่ค่ะ กรีดออกมาแล้วนะคะ ก็ยังโดนเนื้ออยู่ดี เนื้อเยอะมาก สีเหลืองสวยค่ะ พูนี้ใหญ่มากเลย มีเนื้อเต็มๆค่ะ แค่เห็นก็รู้แล้วค่ะว่าอร่อย เนื้อแห้ง ลูกนี้แบบกรอบนอกนุ่มในนะคะ ผ่าทุเรียนครบแล้วนะคะ ของแอดได้มา 1 2 3 4 5 5 พูนะคะ คุ้มมากๆเลย ลูกนี้ 3 กิโลกว่าๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อข้างในกันนะคะ ตอนผ่าลงมีดลึกมากเลยค่ะ แค่นี้ก็รู้แล้วค่ะว่ามีแต่เนื้อ นี่ค่ะ เนื้อของทุเรียนหมอนทองทรายขาวนะคะ เนื้อเยอะมาก เม็ดลีบ เล็กค่ะ เนื้อแห้ง เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ เนื้อข้างนอกเขาจะกรอบนะคะ ข้างในจะนุ่ม รสชาติหวาน หอม อร่อยมากเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่อยากให้ลอง ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ